เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ต้นเดือน ชมรมใจใสใจสบายนำโดยพระอาจารย์ดินดาปุญญกันโต ประธานชมรมใจใสใจสบายอำเภอเมืองจังหวัดยะลา ได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ต้นเดือน ด้วยการร่วมบูชาข้าวพระ พร้อมกันกับวัดพระธรรมกาย ออนไลน์ผ่านระบบ Zoom และรับสัญญาณถ่ายทอดสดจากทางสถานี GBN โดยทุกท่านได้ร่วมกันจัดเตรียมภัตตาหารอย่างปราณีตมาร่วมพิธีกรรม เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประดุจพระองค์ยังมีพระชนชีพอยู่ ซึ่งการบูชาข้าวพระถือเป็นบุญใหญ่ มีอานิสงส์จะนับจะประมาณไม่ได้ และเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พระอาจารย์นินดาปุญญกันโต และชมรมใจใสใจสบาย ก็ได้นำข้าวสารอาหารแห้งที่ได้รับจากการบิณฑบาตนำไปมอบให้เด็กและคนชรา ที่ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการผู้สูงอายุ บ้านทักษิณเพื่อเป็นการแบ่งปันน้ำใจอีกด้วย ซึ่งสร้างความสุขและความประทับใจ ทั้งแก่ผู้ให้และก็ผู้รับด้วยค่ะ